มาผมเจอผมก็ตัวเนี่ยมันต้องมีของใหม่ๆมาเล่นอีกแล้ว
ของเล่นใหม่อีกแล้ววันนี้
ครับผมถ้าสังเกตนะผมสองคนนี้ก็ present เรื่อง เต็นท์กางเร็ว
แน่นอน
อ่า
instant ล้วน
ครับผมอันนี้เป็น Instant Up ชื่อมัน Instant Up Tent เป็น Australia Version ต่างกับเอ่อ ยู เอส Version ยังไง
เฮ้ยต้องทำเสียงแบบ Australian หน่อยดิ
Hey mate Good day mate
ๆจริงปะเนี่ย
ครับเพราะจริงคือเต้เป้ไอ้เต็นท์พวกเนี้ยมันกระโดดได้เหมือนจิงโจ้ ไม่เกี่ยวโอเค ให้ดูกันเลยดีกว่าก็มันจะอยู่ในกลุ่มเต็นท์กางง่ายแต่ว่าจะมี จุดเสริมคือเรื่อง rain fly ที่ปิดหมดเลยป้องกันฝนแบบสุดติ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามาดูกันดีกว่าครับ โอเค ไอ้นี่มันต้องแข่งกลางเร็วแล้วนะมั้ง
ไปต่อกลาง
นะครับผมหลักๆง่ายๆก็คือตัวเต็นท์ นะครับผม ตัวเต็นท์ กางง่ายเหมือนเดิม เอาเสาขึ้นมา
อ้าว ไม่ล็อกมัน
เอาหน้าด้านหน้าอยู่ไหนเอาด้านหน้าเอานี่นะเห็นไหมครับ ตัวเต็นท์ก็ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ ค่อนข้างสูงเลยนี่นี่คือสี่คนนะ headroom ดีมากนะครับ มุ้ง หมดเลยสี่ด้านทางเข้าอันนึงมุ้งเพียบ นะครับผมเรามาดูก็เป็นอินเป็นตัวตัวเต็นท์ก็เป็น instant ธรรมดาแล้วก็สามารถพวกหน้าหนาว หน้าร้อนเราไม่ต้องใช้ไอตัว rain fly ก็ได้ นะครับผมแต่ถึงหน้าฝนหรือว่าต้องการ ต้องการกัน น้ำคงน้ำค้าง เดี๋ยวมาดูว่า rain fly มัน แจ่มแมวยังไงเจ้า Instant Up Tent ของ Australian Version เนี่ยจะมี rain fly มาในตัวเรามาดูว่า rain fly มันเนี่ย มีประโยชน์ขนาดไหนมาตัว เห็นไหมครับ นี่ตัวด้านด้านประตูด้านหน้าเราก็สามารถปิดหมดได้เลย นะครับด้านหน้าต่างด้านข้าง ก็ปิดหมดได้เลยจะให้มันระบายอากาศ ก็เปิดขึ้นมา ดึงขึงสมอบกกระเชือกไว้โอ้โห กันฝนแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยเด็ดมาก นะครับหน้าบ้านนี่มี accessory ให้อีก เราเปิดหน้าบ้านตรงนี้ปื๊ด เดี๋ยวจะมีเสาเสา tent สองเสามาทำให้ มีระเบียงหน้าบ้านอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวทำให้ดูครับ
เป็น ใช่
ผมชุดนี้เด็ดมากมีเสา tent ให้ในตัวเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาเสา tent ใส่กันด้านหน้าแล้วเราก็ เชือก ดึง แล้วก็ ปักสมอบก เห็นไหม มีพื้นที่ นั่งเล่นกระหนุงกระหนิงได้อีก มีโต๊ะเก้าอี้สักตัวนะเด็ดแล้ว กันฝนได้อย่างดีนะครับ ถือว่า ขณะที่มี rain fly เองก็ระบายอากาศได้ดีเหมือนเดิม แม้กระทั่งติด flysheet สามารถระบายอากาศได้ทั้งหมดสี่ด้านเลยมีหน้าต่างทุก
หน้าต่างทุกด้าน
ด้านหลังด้านข้างซ้ายขวา
ด้านด้านล่างเปิดได้ด้วย
เสร็จเวลาฝนตก ใช่ ในขณะที่เราต้องการให้ระบายอากาศดีขึ้นอีกเราก็ดึงสมอบกเก็บ
ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกเราก็ขึงไว้ใช่ไหม
ได้ครับผมถ้ามันไม่ตกแล้วก็ เราก็สามารถเนี่ยนะครับม้วน ต้นหน้าต่างเนี่ย ก็กลับมาระบายอากาศได้เหมือนตอนที่เป็น instant เดียวๆเลย เห็นไหม ผมถือว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ
อืม
กันฝน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ระบายอากาศ
เยี่ยม
เยี่ยม
กางไว
โอ้โห ครบทุก ความต้องการ
อืมอีกอย่างหนึ่งผมว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าใน
อืม
tent ได้นะไม่ต้องเดินมาปิดข้างนอก
โอเค เดี๋ยว
ยืนกระโดดได้ทำอะไรก็ได้
<laughs> น่าใช้ครับผมว่าตัว Instant Up Australian Version เนี่ยเหมาะมากสำหรับนักเดินทางเช่นออฟโรด
อืม
กางไวไปไวกันฝนทุรกันดารยังไงท
ใช่
เที่ยวทั้งปี
ั้งปีครับทั้งปี
ได้ทุกฤดู
Australian Version
จะหนาวจะร้อนจะฝนหนัก
เจ๋งครับ
ไม่มีปัญหา
ทนถึกตามสาย australia ครับ
Coleman
Coleman
จิงโจ้โดดโดด
เนี่ยไง
โดดเดี่ยว
<laughs>